สวัสดีค่ะ พบกับข่าวคริสตจักรร่มเย็นอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะเปิ้ลมีประมวลภาพกลุ่มสตรีคริสตจักรร่มเย็นที่ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณยายมายุรี และก็มีโอกาสได้ร่วมสามัคคีธรรมกันค่ะ ทุกคนน่ารักมากได้มีความรักและก็หนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมได้เลยค่ะ
ของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอจะรักษา แผ่นดิน
ต้องขอขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ ที่พี่น้องในคริสตจักรมีความรักและก็ห่วงใยซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าได้รับเกียรติอันนี้ค่ะ หออธิษฐานประเทศไทยคริสตจักรร่มเย็นกรุงเทพ จัดให้มีชั้นเรียนสำหรับสมาชิกคริสตจักรและผู้เชื่อใหม่เพื่อเพิ่มความเข้าใจเรื่องการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และการมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า โดยจัดชั้นเรียนใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้า สอนโดยอาจารย์ปริศนา ทุกบ่ายวันอาทิตย์หลังอาหารเที่ยงนะคะ เราสอนกัน สาม อาทิตย์ติดกันทีเดียวค่ะ เริ่มอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด อาทิตย์ที่ สิบแปด อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เวลาบ่ายโมงสิบห้าถึงสามโมงครึ่งค่ะ อย่าพลาดนะคะ ค่ะ และก็ขอเชิญพี่น้องร่วมอธิษฐาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกแล้วค่ะ ในหัวข้อคุกเข่าต่อพระพักตร์ on your knees ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม และวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เวลา แปดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง อย่าพลาดนะคะ ค่ะ เชิญครูระวีและผู้สนใจทุกๆท่าน ร่วมเรียนรู้กับอาจารย์ประเสริฐทักษิณ ผู้มีประสบการณ์การทำงานกับเด็กๆมากกว่า สามสิบ ปี เขียนบทเรียนระวี และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเครือข่าย คริสเตียนศึกษาในประเทศไทยธัญทิพย์ ในหัวข้อห่วงโซ่อัศจรรย์ครูระวี หากความสัมพันธ์ของครูระวีกับพระเจ้าดี แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ของครูกับเด็กก็จะดีไปด้วยนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ เวลา แปดโมงเช้าถึงเที่ยงตรง ห้อง สี่ศูนย์สี่ มีค่าลงทะเบียนแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ทุกท่านสามารถสนใจ แล้วก็ติดต่อได้นะคะ ที่ครูสิริเพนเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สอง ค่ะ ค่ะ ในอาทิตย์ที่หนึ่งนะคะ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า อย่าพลาดนะคะ เป็นวันพันธกิจค่ะ ขอเชิญร่วมรับชม Presentation งานพันธกิจด้วยกันพร้อมกับการทำสัญญาในการถวายเพื่องานพันธกิจ และก็ร่วมพิธีมหาสนิทในวันอาทิตย์แรกของเดือนด้วยนะคะ พบกันนะคะ เวลา สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะ ค่ะเริ่มแล้วนะคะ หลักสูตรอัลฟาชั้นเรียนฟิลิปปีและคำเทศนาบนภูเขาปี สองพันสิบห้า ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาค้นหาความเชื่อคริสเตียน และเรียนรู้เรื่องพระเจ้าในชั้นเรียนที่เหมาะกับคุณค่ะ อัลฟา พระเยซูคือใคร หากคุณกำลังค้นหาความหมายในการดำรงชีวิตอยู่ และสงสัยว่าพระเยซูคือใคร เกี่ยวข้องกับชีวิตฉันอย่างไร นี่ค่ะ เป็นหลักสูตรที่เราขอแนะนำนะคะ พบกับเพื่อนใหม่ๆได้เลยค่ะ ที่ชั้น ห้า เวลา เก้าโมงเช้าทุกวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ฟิลิปปี หัวใจใหม่ สอนโดยอาจารย์วิรชัยโกแวร์ ชั้น สาม ห้อง สามศูนย์หนึ่ง พบกันชั้น ห้า ก่อนนะคะ เพื่อลงทะเบียนก่อน ห้องนี้แนะนำสำหรับผู้ที่ผ่านอัลฟามาเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่ะ คำเทศนาบนภูเขา เราจะอธิษฐานอย่างไร แบ่งปันโดยคุณพิมพันธ์นาวีปัญญธรรม ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ข้างร้านกาแฟนี่เองค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ผ่านอัลฟาและฟิลิปปีมาแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถสมัครได้ค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกแล้วค่ะ และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ ทีมงานอัลฟาและก็ฝ่ายอภิบาลคริสตจักรร่มเย็นค่ะ ในปีนี้นะคะจะมีการจัดงาน Congress Empower ยี่สิบเอ็ด เป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของผู้เชื่อชาวยิวและคริสเตียนทั่วโลก ในช่วงสัปดาห์เพนเทคอสต์ที่กรุงเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เดี๋ยวเปิ้ลมีคลิปสั้นๆมาฝากด้วยค่ะ
Celebrate Pentecost in the land of Pentecost, Jerusalem. Experience the wonder of the Holy Land and revitalize your spirit with thousands of believers and the world's top spirit-empowered pastors, leaders, scholars, and speakers at the Empowered twenty-one Global Congress, May twentieth to the twenty-fifth, twenty fifteen. Celebrate Pentecost at Jerusalem twenty fifteen. Your life will never be the same.
พี่น้องสมาชิกท่านใดที่มีความสนใจจะเข้าร่วมงาน Congress Empower ยี่สิบเอ็ด Jerusalem สองพันสิบห้า ขอเชิญรับข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ด้านล่างค่ะ อย่าช้านะคะ เวลามีน้อยค่ะ ทุกท่านอยากทำอะไรก็เตรียมแผนที่จะทำได้แล้วนะคะ กลับมาพบกับข่าวคริสตจักรร่มเย็นอีกครั้งนะคะ ในวันอาทิตย์หน้า วันนี้เป็นขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านอย่างมากมายเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ